FB b แบตเตอรี่รุ่นไฮบริดไทยเระก,กันชีวิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรารุ่นพลาสวิตามินซีเออย่างนี้ดีกว่าให้คุณสุเทพไปหานายกเลย อยากจะหานายกก็ไปหามาแล้วผมรับประกันได้ว่าคุณหามาเนี่ยไม่เกินส0ิวันบ้านเมืองลุกเป็นไฟไม่เป็นไรผมรับประกันได้ว่านายกคนใหม่เอาอยู่ครับไม่ลุกเป็นไฟไม่ลุกเป็นไฟคุณไปคุณเอาอะไรรับประกันคุณไปบูนไปแค่สองก็ก็ก็ลองให้ให้ตั้งขึ้นมาก่อนคุณไพบูนไม่ได้มาให้ตั้งขึ้นมาเอาถ้่สามสิบวันก็ดีนี่คือปัญหาคุณคุณรับผิดชอบพุทธิสภาตอนนี้กำลังแเปื้อน กําล mm. ังเข้าไป8เปื้อนจะเรื่องของการเมืองที่ป็นการแบ่งพักแบ่งพูวคุณทําไมไม่ให้ประชาชนตัดสินผมไม่เข้าใจคุณที่สภาเป็นสัวเรื่องอะไรการเลือกตั้งมันต้องมีการแตกแยกในการขัดแย้งอยู่แล้วผมก็เป็นฝ่ายบอกเองคุณนโยบายคุณคุณฟังก่อนพักเขาไม่ดีประชาชนจะต้องเป็นคนตัดสินอีล้ว่าเขาไม่ดียกตัวอย่างเช่นโครงการนโยบายจํานํำข้าวมันมีการโกงกินกันก็ดีผมจะได้ไม่เลือกอ้าวแล้วทําไมอ่ะ ทำไมไม่ให้ผมไม่เลือกผมจะไม่เลือก <คน S 2> มัน,นจะเป็นจะตายเลยฮะที่ะจะปฏิรูปให้บันดีซะก,ก่อนซะหน่อยนึงเราว่า,<ร>า<ม>กัน<ม>ต่อาทาบทบัญญัติไม่มีระบุไว้อะไรฮะระบุไว้อย่างเดียวมาตาเจ็ดแต่แตไม่มีไว้ก็หลบตามเพียงประเพณีตกลงขนบเตียงประเพณีเราเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้เหรอมันไม่เคยมีรัฐทหารเรียกร้องให้เขามาปฏิวัติรัฐทหารขนมเนียอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าไม่ต้องมีเลือกตั้ง เออะอะไรมีอยู่สามร้อยกว่ามาตาก็อ้างแต่มาตาเจ็ดมาตาเจ็ดมีเป็นร้อยมาตาไม่อ้างอ้างมาตาเจ็ดอยู่มาตาเดียวแล้วมาตาเจ็ดมันครอบจักรวาลถึงขนาดนั้นเลยคุณต้องตั้งสรรหานายกคนกลางให้ได้นายกคนกลางเนี่ยมันคนกลางที่ไหนคนกลางของใครผมอยากรู้จักเปลี่ยนชื่อหน่อยเออคนกลางมันเป็นนายกคนกลางนายกคนกลางนี่อันดับแรกนะในความเห็นผมก็คือจะต้องไม่มีการเกี่ยวข้องกับพักการเมืองใดทั้งสิ้นไม่ว่าทางตรงทางอ้อมนะฮะพราะสถานการณ์ตอนที่มัน เป็นอิงก,กับพักไม่ได้นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทาไมคุณนิวัฒน์รักษาการไม่ได้นะเพราะปัญหามันไม่จบนะฮะแล้วประการที่สองอในกรณีที่นายกคนกลางเนี่ยที่ว่ามาตราเจ็ดนั้นบ,บอกว่าทําไมอ้างแต่มาตราเจ็ดผมอยากจะเรียนว่ามาตราเจ็ดเนี่ยเป็นมาตราในบทบัญญัติรัฐมนูญม,มาตราเจ็ดเขาเขียนไว้บอกว่าถ้ามันไม่มีกรณีไหนที่บัญญัติไว้ในรัฐมนูญก็ให้ใช้ประเพณีก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่า สภาผู้แทนบทบ,บัญญัติเขียนไว้ว่าถ้าจะเลือกนายกนะฮะถ้าสิ้นสุดลงไปแล้วให้สภาผู้แทนราษฎรให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้นําความที่กับถวายคําแน,นะนําไปทีนี้คําถามผมว่าแล้วกรณีที่มันไม่มีแล้วมันจะต้องตั้งนายกเนี่ยมันมีเขียนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญตรงไหนไหมมันไม่มีเมื่อมันไม่มีก็ต้องไปดูมาตราเจ็ด แล้วถ้าบอกว่าไปดูทำไมมาตราเจ็ก็ผมก็มาตราเจ็เป็นบทประยัดในรัฐรมนูญไม่ว่าจะเขียนไว้เท่ๆนะเราจะไปใช้ไอคนบอกว่ามาตราเจ็ดสำคัญถ้าไม่ใช้ก้อนนั้นจะเขียนไว้ทําไมแล้วประเพณนี้มันชัดเจนประเดณนี้ชัดเจนยังไงมันไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ว่าไว้ว่าจะต้องไปหานายกมั่วไม่ใช่นายกคนกลางผมเรียกว่านายกมั่วก็แล้วแต่ไงอยากจะหาใคร มันมีระบุไว้ที่มาตาเจ็บอกว่าขนรตมเนียประเพณีแต่ผมคิดแล้วคิดอีกประเพณีการปกครองของประเทศก็ถูกแล้วไงก็คือการเลือกตั้งับเอ้าไม่ใช่การเลือกตั้งแล้วมันเป็นขนรตมเนียประเพณีอะไรมันมีการเลือกตั้งมาแต่นมนานแล้วขนรรมเนียประเพณีคุณยลึกกบอกว่าประเพณีการปกครองที่ชัดเจนคือการเลือกตั้งคุณหยุดอ่ะเชิญนะไม่เห็นมีการเลือกตั้งไปเกี่ยวข้องอะไรกับนายกมันมีเกี่ยวข้องก็คือเลือกตั้งสสนะฮะเลือกตั้งสสไมีเลือกเลือกนายกมีสภามาเลือ ก็บอกแล้วว่ามันไม่มีตอนนี้นะแล้วจะให้ทํำยังไงถ้าจะต้องมีความจำเป็นต้องมีทีนี้เอาอย่างนี้นะครผมอยากจะเรียนว่าการมีนายกเนี่ยเป็นเหตุจําเป็นมาตราเจ็ดนั้นเป็นกระบวนการเนินถ้าจะใช้มาตราเจ็ดนะฮะผมไม่มายนะจะใช้วิธีไหนแต่ว่าความจําเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องมีนายกรัฐมนตรีขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาประเทศชาติตอนนี้อี่มันาป็นปัญหาประเทศผมถามว่าถ้าจะไปเลือกตั้งอ่ะมันจะได้นายกเมื่อไหร่กระบวนการเลือกตั้งทั้งหลายแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะเราต้องยอมรับความจริงคุณปล่อยให้เขามีการเลือกตั้งสิมันก็ได้นายกภายใน30วัน ก็เขาเระบุไว้30วันก็ได้แล้วโดวยวิธีการที่ถูกโดวยวิธีการที่ยึดโยงกับประชาชนเป็นคนเลือกแต่เมื่อคุณปิดกั้นไม่ให้เขาเลือกตั้งก็เขาจะไปหานายกได้ยังไงไม่มีสอสอไม่มีสาภาก็ไม่มีมเดี๋ยวก่อนวิธีการนีวันนี้วิธีการนี้เป็นวิธีการที่เขาตั้งเอาไว้วเขาตั้งเอาไว้ เขาต้องการแบบนี้ให้ประธานวุฒิคนเดิมตัดบทหลกตกเก้าอี้ไปนายกตกเก้าอี้ไปเสร็จแล้วก็เกิดเป็นศูนย์อากาศรอ,องนายกก็ขึ้นมาเป็นรัาการไม่ได้แล้วก็หานายกคนมั่วไม่ใช่คนกลางพอนายกคนอ่ะคุณคิดเหรือว่าคุณไพภูนจะให้เศรษฐกิจอ,อะไรดีขึ้นผมรับประกันได้ว่าขึ้นมาเมื่อ,อไหร่พังเมื่อนั้นผมก็รับประกันได้ว่าขึ้นมาเมื่อ,อไหร่แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แล้วความมั่นคงดูแลความสงบต่างๆทำได้ทั้งนั้น นโยบายอะไรรัฐบาลไม่กันนายกนายกคนนี้มีนโยบายอะไรปที่ลูกไปที่ลูกอ้าไม่ต้องบริหารประเทศบ้านเมืองใครเป็นรัฐมนตรีมีนโยบายอะไรทำอะไรให้ประชาชน้า้เขาแก้ปัญหาความเดือดร้อนยังไม่รู้เลยว่าใครของชาวนาของเศรษฐกิจยังไม่รู้เลยว่าใครแล้วนะเราก็ทีละคนทีละคนนะดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นผมถามอย่างเดียวถ้าไม่มีนายกเกิดขึ้นตอนนี้เร็วๆเนี้ยชาวนาจะอยู่ยังไงเศรษฐกิจประเทศจะเป็นยังไงพินาดบายวอด แล้วรอเลือกตั้งเลือกตั้งกกตยังบอกเลยว่าต้องรอตุลาแล้วตุลาอาจจะไม่รู้อาจจะเป็นธันวาเป็นนู่นถึงใครจะมีนายกถ้ามดนต่รอเลือกตั้งเศรษฐกิจว้วอดอาคุณสวิทย์ก็ต้องไว้วอดอยู่แล้วว่าคุณสุเทพอยู่อย่างนี้ไม่ไว้วอดใช่ไหมตกลงคุณสุเทพอยู่กลางถนนอย่างงี้ นึกอยากจะไปไหนก็ไปนึกอยากจะปิดอะไรก็ปิดนึกอยากจะไปล้อมอะไรก็ล้อมคุณสุเทพไม่ได้อยู่ตรงนี้คุณไปบูนอยู่นี่ก็คุณไปบูนก็ขึ้นเวทีคุณสุเทพอยู่นี่ไงอ้าวก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณสุเทพเป็นส่วนหนึ่งของคุณสุเทพอ่ะคุณไปบูนมวลมหาประชาชนคุณชัยบูนเป็นหนึ่งในมวลมหาประชาชนกหลายหลายล้าคนอ่ะฟังก่อนก่อนจีอ่ะหลายหลายล้านอ่ะก็เยอะกว่าคุณชูวิทย์ก็แล้วกันก็รู้ได้ยังไงต้องวัดกันสิครับอ่าอย่างนี้ต้องวัดกันสิคุณชูวิทย์ได้กี่นซน เอาได้ร้านค้าคุณุุพบูลได้กี่เสียหลายร้านไม่ใช่ผมเอาลคประชาชนสมมติว่าจกี่ร้านกี่ร้านแต่อย่างต้องวัดการคนหยุดก่อนมัจะได้มีฟังกันทีละคนอาเชิญนะผมเรียนอย่างนี้ผมเข้าใจคุณชูวิทย์นะเรื่องที่จะต้องมีหลักการการเลือกตั้งต่างๆผมเข้าใจหมดนะฮะเขาไปนักการเมืองแต่ผมอยากจะให้เข้าใจเย็นนิดหนึ่งแล้วก็มามองประเทศด้วยความรู้สึกที่สถานะจริงๆตอนนี้นะฮะ ประเทศเราเสียหายเยอะมากนะฮะลองพยายามทําใจนะอย่าไปมัวแต่รังเกียจยึดหลักการว่าจะต้องรอจนกว่าจะเลือกตั้งเลือกตั้งต่างๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันมองออกนะวินยูชนมองออกว่ามันต้องเวลาหลายเดือนแน่นะ,ะเราจะทนถึงขนาดนั้นได้หรือเปล่าผมถามนิดนึงว่าถ้ามีนายกขึ้นมาม,มีอำนาจเต็มนะไอ้ส่วนเรื่องมีใครประท้วงนั่นอีกทีหนึ่งนะ,ะมันแน่นอน อำนาจเต็มเขาก็จะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่ส่วนถูกคัดค้านอย่างที่ผมเรียนไปนั้นก็เป็นคัดค้านก็ต้องมีไม่มีทางหรอกที่ว่ามันจะไม่ถูกคัดค้านทำยังไงก็ถูกคัดค้านเลือกตั้งไปก็ถูกคัดค้านและประเทศเรากําลังมีความขัดแย้งอยู่ระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สําคัญที่จะต้องฟาดานหาทางออกให้ได้ก็คือต้องแก้ไขชาวนาที่กาลังเดือดร้อนนักธุรกิจกำลังเดือดร้อนเลือกตั้งายกเลือกตั้งก็มีคนค้านมีคนมาท้วงถึงมีนายกคนกลางก็ยอมรับมีคนมาท้วงแต่ ต้องมีนายกเต็มอำนาจเต็มเพื่อจะได้แก้ปัญหาคุณตรงนี้เราก็จะทำประชามติอะไรก็ไปทำนะฮะเรื่องของปฏิรูปประเทศไทยเรื่องของอะไรขอนายกอำนาจเต็มก่อนก็เดินหน้าเลือกตั้งค่ะคือผมฟังคุณไัยบูลแล้วผมเคลิ้มถ้าอย่างนั้นอะหลังจากนายกคนนี้แล้วผมอยากจะมีนายกคนใหม่เนี่ยผมต้องยึดต้องปิดถนนต้องปิดการเลือกตั้งแล้วผมก็ต้องอ้างว่าการ้าเนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้ว ตกลงว่ามันจะจุดจบตรงไหนเพราะมันไม่มีระบุไว้เดี๋ยวก็ต้องใช้มาตราเจ็ดผมก็อ้างได้มาตาเจ็ดอีก <7 S 2> ต้องได้อย่างหนึ่งนะฮะต้องให้รัฐบาลนั้นไปโกงจำนำข้าวเสียหายหลายแสนล้านต้องให้รัฐบาลนั้นไปแก้ไขรัฐมนูญผิดละผิดที่รัฐก,ก,กรรมไปเรือฮะแล้นี่แหลโทศกรรมแล้วต้องให้รัฐบาลนั้นไปกันแกลงข้าราชการต่างๆมากมายมันถึงค่อยมีองค์ประกอบนะฮะ ไม่ใช่แค่ว่ามาปิดถนนได้นะแล้วต้องปิดถนนต้องชุมนุมหกเดือนโดยสงบปราศจากอาวุธแล้วก็มีความเสียหายแล้วตเกิดมากมายของผู้ชุมนุมถ้าทําได้ตามเงื่อนไขนี้ครบนะฮะสามารถเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้ฮวณสวิทต์รัฐบาลของใครรัฐบาลของใครผมอยากสร้างที่คุณม่พูนพูดเนี่ยเป็นรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลที่ตัวเองเนี่ยคิดไม่ใช่รัฐบาลของที่มาจาก สิ่งที่ประชาชนต้องการทุกวันนี้ประชาชนมันมีสองฝั่งเดียวผมไม่ได้มีฝั่งเดียวนะับผมกำลังจะแย่งอยู่ว่าถ้าพูดถึงประชาชนเนี่ยผมพูดถึงทัางหอดเนี่ยเพราะว่าประชาชนเขาบอกผมประชาชนบอกเขาบอกผมโดยตรงนะเป็นตัวเป็นเป็นแหละบอกเขาว่าไม่ได้บอกผ่านการหยอนบัตรอะไรฮะประชาชนก็บอกผมเหมือนกันว่าก็บอกว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่มั่วเป็นวิธีการที่เกิดแล้วจะมีปัญหามันควรที่จะไปการ จุดที่การเลือกตั้งแต่ผมพูดไปทุกวันนี้มันพูดไปแล้วมันก็ซ้ากันอย่างวนไปวนมาอยู่อย่างนี้คุชูวิทย์มอสักครู่บอกว่าใครจะเป็นนายกคนกลางคนณนายบอกไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองไม่เป็นฝ่ายไหนเพราะฉะนั้นจะประทุอะไรก็ว่ากันไปแต่นายกคนกลางจะได้ทาให้ประเทศสงบแก้ปัญหาเฉพาะด้าเรื่องเศรษฐกิจแต่รัฐบาลนี้ต้องไม่ไม่ไปโกงนะฮะไม่ไปอะไรทั้งสิ้นนะฮะถ้าไปโกงไปอะไรต่างๆก็ถูกไล่แน่ถูกไล่เหมือนกันถ้าไปทําเงื่อนไขชำนาญการต่างๆวิธีการอย่างนี้ไล่วิธีการอย่างนี้ใช่ไหมครดปินน ไล่โดยการเอาผู้สูงอายออกมาเอาเลยเอาเลยผมไม่เอาผมไม่เอาประชาชนในส่วนของผมก็ไม่เอาวิธีการแบบนี้ประชาชนในส่วนของผมเชื่อในทางกฎหมายเชื่อในรัฐธรรมนูญเชื่อในการเลือกตั้งเชื่อในระบบประชาธิปไตยหมายเขาไว้อย่างไรคือเขาจะไปทำช่วยยังไงก็ตามที่ประชาชนตัดสินได้ตัดสินเองได้ต้องเป็นคนตัดสินประชาชนตัวเป็นคนตัดสินถ้าคนนี้เลวคนนี้ไม่ดีรัฐบาลชั่วประชาชนต้องตัดสินไม่ต้องให้ใครมาบอกไม่ไม่คุณเลก่อน ผมก็เชื่อในระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกันดังนั้นผมก็เลยอย่างที่เรียนไปเมื่อตะเกียว่าว่าไอ้ประชาธิปไตยปัจจุบันนี้มันหลอกกันนะฮะอย่างพักการเมืองพักเพื่อไทยอย่างงี้ฮะเป็นประชาธิปไตยที่ไหนนะข้างในมันหลอกไปหมดละฮะมันไม่ใช่ของจริงนะอันนี้แปลว่าก็มาบอกประชาชนถูกหลอกใาอยางงั้นถูกหลอกนะถูกหลอกโดยระบบพักการเมืองที่มันเป็นเงื่อนไขที่ทําให้ พวกในทุนเข้ามาควบคุมได้ผจึงต้องมาที่รูปก่อนอันนี้จะบอกผมถ้าเป็นพักอย่างคุณชูวิทย์หมดผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่มันั่นไม่ใช่ลักษณะพักการเมืองที่ดีนะมันจะต้องคล้ายๆสมาคมเป็นการรวมตัวของคนที่มีอุดมการเดียวกันแร่บางบอกว่าทุกวันนี้เลือกตั้งไปเนี่ยประชาชนถูกหลอกเพราะพักการเมืองมีความเป็นเจ้าของพรักอะไรยันอยู่ไหแล้วมันก็สั่งใช้ขันสั่งใช้ขันขันคุณชูวิทย์คุณไม่ยอมรับข้อที่หรอผมไม่ยอมรับผมไม่ยอมรับเลยครับผม อยากจะให้ประชาชนเป็นผู้พิจารณาเป็นผู้ตัดสินเป็นคนตัดสินเองว่าพรรคการเมืองไหนดีพรรคการเมืองไหนไม่ดีระบบนี้เราเป็นระบบที่เราใช้กันทั่วโลกอเป็นระบบที่ใช้ในผ่านการเลือกตั้งอไอ้ที่บอกมาตาสามมาตาสามเนี่ยอำนาจเป็นของมวลมหาประชาชจนอธิปไตยเป็นของประชาชนเนี่ยมันผ่านจากกระบวนการนิติบุคคลนิตินิติ มันจะสามอำนาจที่ประจยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นมาแสดงว่าเชื่อเชื่อประชาชนใช่ไหมเมื่อเชื่อประชาชนมั่นใจมันจะเป็นไรถ้าให้มาปรับปรุงในเรื่องตรงนี้สะก่อนไม่เป็นไรเลยถ้าประชาชนเขามีดุลพินิจนะไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยผมเห็นด้วยกับคุณไพยวัลแต่เห็นด้วยแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงก็ต้องไปผันก็ต้องไปผันให้ประชาชนเขาเป็นคนตัดสินการที่คุณเนี่ยไม่ให้ประชาชนตัดสินผมว่าเป็นวิธีการที่ผิดที่สุด พิจที่สุดฮะประชาชนเนี่ยจะต้องให้ประชาชนเขามาชุมนุมตั้งหลายล้านกี่ล้านล่ะเขามาเรียกร้องโดยค้องมีตัวเลขไหมว่ามันไม่ไหวแล้วโครงสร้างการปฏิรูปยี่สิบแปดล้านคนที่เขาไม่ไปใช้สิทธิ์หรือยี่สิบแปดล้านที่ไม่ไปใช้สิทธิ์คุณเอาตัวเลขอย่าไปพูดเรื่องตัวนั้นเลยยี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบแปดล้านคนถ้าคุณไปปิดกั้นไมาให้เขาไปเลือกอีกอ่ะไม่ใช่ทำไมเขามาก่อนล่ะก่อนนะแล้วที่เขาไปเลือกยี่สิบเขาโนวอนอะห้าล้านคนแมมเขาไม่ให้กําไปนอนขวางถนนบ้าวบ้าพูด อย่างบอกว่าไอ้คนไปเลือกเขาไปโหวตเนไปคหมขู่เขาไม่ให้ไปเลือกย่าอย่างนั้นนะฮะเขาจะไปเลือกตั้งก็ไม่ให้เขาหยุดก่อนถามประเด็นต่อไปคุณชูวิทย์เมื่อสักครู่ตั้งประเด็นว่าทั้งหมดที่มาถึงวันนี้เนี่ยเป็นการวางแผนสมความคิดให้เกิดอะไรขึ้นยังไงให้จัดการคุณนี่คอมอะไรยังไงถูกไหมฮะเพื่อให้เกิดนายกบ้านตาเจ็ดคุณชูวิทย์อธิบายอย่างนั้นใช่ไหมฮะอธิบายอย่างนั้นอีกทีหนึ่งและผมผมเองเนี่ยก็คิดว่าวิธีการเนี่ยเป็นวิธีการแย่งชิงอํานาจ ก็มีพัคก,การเมืองอยู่พักหนึ่งแหะครับที่เขาไม่ยอมลงมแล้วทุกๆครั้งเนี่ยก็ไปทิศทางไปตามเขาถ้าเขาคิดว่าเขาลงเขาต้องแพ้วิธีการแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะพักการเมืองมันต้องแข่งขันกันคุณต้องมีแพ้คุณต้องมีชนะคุณรอไปสิครับพักฝ่ายค้านบางประเทศเนี่ยอยู่ตั้ง20ี่สิปี แล้วก็เอานโยบายมาสู้กันก็นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องไปตัดสินเองทำไมคุณต้องไปตัดสินแทนประชาชนผมอยากถามอย่างนี้นะไม่ประชาชนจะตัดสินได้ยังไงเรื่องพักเนี่ยเอ้าทำไมไม่ตัดสินผ่านการงเลือกตั้งไม่ใช่เลือกตั้ตัดสินไม่ได้หรอกครับก็ไม่เลือกอะพักคุณไม่ดีก็ไม่เลือกคุณไม่หมายความว่าจะเลือกพักไหนไม่เลือกพักไหนแต่ผมหมายความว่าพักการเมืองที่ตามที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ สภาพมันไม่ใช่พักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยคุณชูวิทย์มันจคูณบอกแล้วคุณไปตัดสินแทนประชาชนได้ไงคุณไปตัดสินนะผมได้ประชาชนนะฮะแล้วก็พอประชาชนกี่ล้านที่เขาบอกผมไปบูทบอกว่าปัญหามาจากนักการเมืองมาจากพักการเมืองแล้วผมฟังกัะหูเต็มๆไปพบกับเขาเป็นล้านๆคนคุณให้ผมทำยังไงคุณฟังจากขูเต็มๆกะคนที่เขาเข้าคูหาเลือกตั้งทําไมคุณเขาไม่ได้ยินเสียงเลยคูหาเลือกตั้งคุณชูวิทย์ลองบอกมาที่ใครไปหย่อนบารให้คุณชูวิทย์มั่งแวก็นั่นสิครับก็มันมีคนปิดกั้นนะ ไม่ใช่ก็ไม่เลือกคุณชวิตรู้หรือเปล่าเอไม่รู้แต่ว่าคนนี้เขาออกมาโดยต้องเป็นประชาธิปไตยโดยตรงเป็นประชาธิปไตยทางตรงมาทางตรงเขาเป็นมีคุณภาพเขาเสียสละทุกอย่างเพื่อที่จะมามีส่วนร่วมในการที่จะแสดงออกทางการเมืองเขาแสดงออกทางการเมืองทุกคนก็แสดงออกมันมีประชาชนอีกฝั่งหนึ่งที่แสดงออกอยู่ก็เป็นประชาชนสองฝั่งไงเป็นเทธิ์เป็นเสร็จที่ต้นนะครับมันถึงต้องหากติกาแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ การที่จะต้องมีนายกนี่เป็นการแก้ไขปัญหานายกยกเอาไว้นายกเดี๋ยวกลับมาคุยว่าจะเป็นทางออกคือทางตันแต่คุณชุวิตก็มองบอกว่าคุณไพบูลถ้าคุณคิดว่าคนเยอะจริงทําไมไม่เปิดให้เลือกตั้งไม่ต้องมีใครไปขัดขวางแล้วเลือกตั้งตัดสินถูกไหมฮะเป็นเสียงประชาชนจริงๆเพราะกลัวไม่ชนะไม่ใช่ต้องใช่สิครับก็นองใช่ไม่ใช่คือเหมือนหลายคนไปบอกว่าทําไมผมไม่ชอบการเลือกตั้งผมกลัวการเลือกตั้งผมบอกอยู่เสมอว่าผมไม่ได้กลัวการเลือกตั้งผมรังเกียจการเลือกตั้ง การเลือกตั้งแบบนี้ะนะรังเกียจมากๆเพราะว่ามันมีเรื่องที่คุณชูวิทย์ก็รู้นะมันมีความที่มันไม่ถูกต้องมากมายมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นนะมันมีเรื่องข้อเท็จจริงดังนั้นถ้าเอะไรคือซื้อเสียงซื้อเสียงโกงเลือกตั้งอ่ะครอบทุกอย่างนะบิดเบือนทุกอย่างแล้วประชานิยมสารพัดนะแล้วก็โกงกันแบบชนิดที่ ถล่มทลายไปหมดอริงจรงเหล่านี้บางคนก็ไปอ้างว่าเอ้าก็มีกกตนี่ก็ตรวจแล้วก็ไม่มีคดีขึ้นมามันก็จะ,ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไอ้พูดอย่างนั้นมันไม่ใช่นะแต่ว่าไม่ว่าอะไรนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเรื่องก,การเลือกตั้งนะฮะให้เป็นไปในแนวที่มันสมควรจะเป็นผมฟังจากคุณใบบุญพี่ก็มาดำรงตำแหน่งไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรมากบบหรบอไปซื้อเสียงทังสองครอบงำ สามใช้ประชานิยมครับนะฮะอย่างนี้เนี่ยทำให้การเลือกตั้งไม่ประสุดทีเดียแล้วพรกการเมืองก็ครอบงำโดยที่มีเจ้าของคนเดียวก็เท่ากับให้เจ้าของคนหนึ่งมาคุมประเทศทั้งหมดเจ้าของคนเดียวคุณประเทศอ้าวคุณชวิตใทะคุณทักษินเนี่ยหลักฐานนะอ๋อเอ้าเราว่าคุณนี่ไม่ดีผมว่าประชาชนที่รับชมอยู่ทางทีวีเนี่ยผมถามคุณชวิตไปถามประชาชนเลยว่าเขาเชื่อไหมอย่างที่ผมไปบูนผมถามไม่ได้สินทันใหญ่มันถึงจะต้องเลือกตั้งไง มันถึงจะต้องเลือกตั้งไงเอาเรื่องนี้แหละโดยให้เรือกการเลือกตั้งเป็นตัววัดก็นั่นน่ะสิครับเราถึงต้องไปเลือกตั้งให้ประชาชนตัดสินว่าคุณทักษิณดีไม่ดีถ้าไม่ดีก็อยาไปเลือกพักเพื่อไทยก็ถ้าขบประชาชนเขาบอกทักษิณดี คุณจะไปตัดสีแทนประชาชนได้ยงด้วยก็ไปแก้กติกาสักนิดนึงเขาบอกไปแก้กติกาชนเขาออกมาตั้งหลายร้านเขาขอแค่แก้แล้วก็ไปสู่การเลือกตั้งถ้ามั่นใจจริงๆไปกลัวอะไรไม่กลัวผมผมผมรู้สึกว่าแก้ตรงไหนผมรู้สึกว่าคนพยายามก่อนที่จะไปทําอย่างนั้นมันต้องบอกมาว่าแก้ตรงไหนเช่นแก้ตรงไหนแก้ตำรวจพักการเมืองก่อนฟังก่อนฟังก่อนแก้ตรงไหนไม่ให้ใครไปเป็นเจ้าของไม่ให้ประชาชนอันที่สองนะ ไอ้ติดป้ายติดเ้ายอะไรไม่ต้องไปเตนะกตติดป้ายให้เองหมดนะหาเสียงให้ให้คนที่เข้ามาสู่การดำรงตำแหน่งเสียเงินน้อยที่สุดหรือไม่ต้องเสียเลยตกตจัดการให้เวลาเลือกตั้งย่นเข้ามาเพราะว่าถือว่าคุณจะต้องทำหน้าที่ของคุณอยู่แล้วคุยกับประชาชนอยู่แล้วแล้วก็เวลาเลือกเข้ามาห้ามไม่ให้ไปหาเสียงอะไรที่มันนอกเหนือจากการโดยสสอนะ ทำหน้าที่ดิติบัญญัติคุณก็พูดแต่เรื่องกฎหมายสิคุณไปพูดเรื่องบ้าเรื่องบออะไรสองล้านสอสอสออาชีพด้วยหรือเปล่าวันมีคนพูดถึงใช่จะก็ต้องทําหน้าที่จะมาทําหน้าที่เป็นสสไม่หมายถึงว่าให้มีสสจากการเลือกตั้งส่วนหนึ่งกับการสรรหาแบบอาชีพอีกส่วนหนึ่งกันผมยังไม่ไปถึงขนาดนั้นยังไม่ไปถึงถ้าส่วนผมเอาแค่นี้นะแค่นี้ไม่ไม่ใช่แค่ผมเอาแค่ประเด็นว่าทําให้มันผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งนั้นมีความเป็นอิสระนะฮะ ก็คือไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองนะฮะมีความเป็นอิสระแล้วก็สามารถที่จะไม่ต้องปลอดจากการที่จะต้องอยู่ภายใต้การใช้เงินนี่อาจจะเรียกว่าปฏิรูปเลือกตั้งอ่าปฏิรูปการปฏิรูปเลือกตั้งเขาอธิบายมานี่ยคุณชูวิทย์ทำไมรอทําตรงนี้เสร็จปฏิรูปเลือกตั้งคุณชูวิทย์ก็ชอบอย่างเงี้ยคุณชูวิทย์ก็ชอบเพราะว่าไม่ต้องให้ใครจะเจ้าข้างติดป้ายกกตติดให้ให้เวลาน้อยๆเพราะถือว่าทําหน้าที่อยู่แล้วห้ามมาเสียงนอกจากหน้าที่สสให้ทํากฎหมายอย่างเดียวไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องสังกัดพรรค ไม่ชอบเไม่ไม่สังกัดพรรคไม่สังกัดพรรคก็ได้ไม่สังกัดพรรคก็ได้เป็นข้อจํากัดชอบดีแต่มันไม่ได้ไปรักประกันอะไรเลยครับว่าว่ามันจะเป็นประเทศชาติจะดีขึ้นจะไม่มีการครอบงําำไม่มีหลักประกันอะไรก็ลองดูเถอะอ่าทำไมต้องทำไมจะต้องทำไมจะไม่ทำไมทำไมต้องลองทำไมต้องคิดว่าไอ้อย่างเดิมมันดีที่สุดถ้าอย่างเดิมมันดีที่สุดมันไม่มีปัญหาไม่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 ดังนั้นมัน รู้อยู่แล้วว่ามีปัญหามันต้องแก้คุณไปบุญฟังมากอ่ะผมเชื่อคุณไปบุญทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อหมดแต่ผมเชื่อคนเดียวเนี่ยมันจะถูกเลยคุณให้ประชาชนเขาเชื่อคุณด้วยสิประชาชนเ็าต้องเห็นด้วยกับคุณอ๋ออันนี้ผมเรียนก่อนนะประชาชนมวลหมาประชาชนเขาเห็นด้วยหมดมวลหมาประชาชนเ็าเห็นด้วยแล้วก็มันไม่ใช่มวลมหาประชาชนของประเทศไทยอมันต้องเป็นมวลประชาชนทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเห็นด้วยผมเชื่อว่าประชาชนทั้งหมดเห็นด้วยก็ทําประชามติก็ได้นะ โดยที่อย่างเงี้ยให้มีรัฐบาลเฉพาะการก่อนแล้วจัดทำประชาธิปถตยถามแค่นี้ประชาชนต้องการไหมสุดท้ายอะลรต้องกลับมาถึงรัฐบาลเฉพาะการนายกเฉพาะการครับคุณใบบุญยืนยันทางออกครับคุณชวิทยืนยันว่าทางตันอ่ะคุณชวิเอาวชัดๆเลยนะฮะทาไมถึงตันอ่ะเดี๋ยวก่อนจะถึงเรื่องทางตันทางออกคุณชวิดบอกคุณบอกมาให้ชัดเลยว่าเป็นใครถูกไหมเมื่อสักครูถามใช่ไหมจะเป็นใครเพราะตอนนี้ดูมันจะไม่เห็นคนกลางแล้วใครที่ขึ้นมาแล้วจะยอมรับจะเอาอยู่ หาตัวคนแล้วเสนอเลยจากมาตราเจ็ดมีตัวบุคคลไหมมีอยู่แล้วเขาบอกว่ามีมีอยู่แล้วแต่ผมบอกชื่อไม่ได้นั่นแหละบอกชื่อไม่ได้มีในฝันคือไม่ได้อยู่ฝันนะอาจจะอาจจะแบบว่าไม่ฝันอปในกระเป๋าอะไอยู่ในใจสถานการณ์จริงๆตอนนี้ไม่มีนายกแล้วผมไม่ถอนนะฮะรองนายกที่มีนะครมอกระลุ่งกระลิ่งอย่างนี้ไม่ถอนนะคุณไม่ถอนบ้านเมืองเสียหาย ถ้าเกิดจะทาให้บ้านเมืองดีทําไมผมจะไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรที่ผมจะจะทำให้ประเทศไทยมันไม่ดีเรื่องอะไระครับเรื่องอะไรผมจะไปให้คนหนึ่งเนี่ยคุมประเทศไทยทั้งประเทศเรื่องอะไระก็บอกแล้วว่าเขียนไว้ในรัฐธรรม,มนูญมาตราเจ็ดแล้วทั้งนั้นคุณชีวิตตอบผมบอ่ะรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดจะไปใช้กับเรื่องอะไรเ้าลวไอ้มาตราเขียนไว้ก้อนๆเลยไงไม่ใช่ไอ้สามร้อยมาตราไม่ใช่ใช่ไหม